มื้อนี้มาเบิ่งคนสวยกินแตงโมเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย ไม่อร่อยกินทำไมคะ เบิ่งท่ากินพี่น้อง อร่อยมาก หวานไหมลูก หวานมาก หิวหลายพี่น้องเอ้ย อยากหลาย หิ้วฮอดถุงหมูแตงโมมาให้ <laughs> อันนี้กินแบบบ้านนอกค่ะพี่น้อง <laughs> คือสิแซ่บหลาย <laughs> นั่นน่ะ เบิ่งบาดกัดเพิ่นโลด บ้ามบ้ามวาย ยังเอาอีกพี่น้อง ยังเอาอีก เบิ่งปาก อื้อ แซ่บหลาย
เอาเม็ดออกให้หน่อย
ปานกระสือปากเป็นเลือดเลยวาย น่ากลัวจังเลย ก็คายเม็ดออกนะลูก อาบน้ำนะ ทานเสร็จแล้วนะ เต็มขาเลย คือสิแซ่บแฮงหลายเนาะ มันบ่เคยพบเคยพ้อ <laughs> แม่ใหญ่รับตังค์ <laughs> สาวน้อยรับตังค์